รายการวันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องปัญหาของสภา คือเรื่องการขนกับข้าวกลับบ้าน ท่านอย่าเพิ่งคิดเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ ที่มีใช้งบประมาณประมาณ100 กว่าล้าน แล้วเขาก็บอกว่า ค่าอาหารในหัวหนึ่งเกือบ 1,000 บาทต่อคนนะฮะ จริงอยู่ครับละ100 กว่าล้านก็มาก แต่เมื่อเทียบกับบัตเจ็ตของทั้งประเทศเนี่ยมัน3 ล้านล้านอันนี้ก็เหลือเล็กนิดเดียวแต่ เราจะคิดอย่างนั้นไม่ได้ การบริหารประเทศทุกบาททุกสตางค์เนี่ยแหละครับ มันเป็น เงินของประชาชน แล้วหัวใจของประชาธิปไตย มันไม่ได้อยู่ที่การเลือกตั้งเท่านั้น แต่หัวใจอยู่ที่การใช้งบประมาณที่มาจากภาษีของประชาชน ให้มีประสิทธิภาพที่สุดต่อประชาชนอันนี้เป็นหัวใจที่สุด นะครับดังนั้นวันนี้ ที่ผมจะคุยกับท่าน เรื่องสสงานเข้าขนข้าวของกลับบ้าน อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยที่ท่านแสดงความเห็นมาแล้ว ผมอยากให้ท่านดูรูปนี้ก่อน จะมีรูปท่านพิธากับสาวสวยสองคน อย่าเพิ่งคิดในทางอกุศลนะ <laughs> เดี๋ยวจะมองว่าผมจะมาบูลลี่พิธาไม่ใช่ครับ วันนี้ ผมต้องพูดถึงงานวันเกิด Happy Birthday พิธา วันที่ 5 กันยายนเป็นวันเกิดของพิธา แล้วก็ ไม่ใช่ว่าผมมาเอาใจเพื่อนด้อมส้มเลยต้องพูดถึงวันเกิดของท่านพิธา วันเกิดทักษิณ ผมก็พูดถึงทุกปี โดยเฉพาะตั้งแต่ผมลี้ภัยออกมานะครับ วันนี้ผมลี้ภัยออกมา ปีที่ 9 แล้วครับ เข้าปีที่ 10 แล้ว ผมพูดถึงวันเกิดทักษิณวันเกิดยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะตั้งแต่ยิ่งลักษณ์ลี้ภัยออกมาเนี่ย แล้วก็ร่วมกับประชาชนที่ LA ร่วมกับประชาชนผู้รักประชาธิปไตยในอเมริกาจัดงานวันเกิดให้ท่านทักษิณ กับท่านยิ่งลักษณ์ทุกปีไม่ขาดครับ ถ้าท่านจะบอกว่านั่นเป็นเพราะว่าท่านเป็นลูกพรรคของทักษิณเลยจัดให้ไม่ใช่ครับ ผมจะไม่มา Happy Birthday เพราะตัวผมเองมีวันเกิดเหมือนมนุษย์ทั่วไปละครับผมก็ยังไม่เคยจัดงานให้ตัวเองเลย เพราะผมเป็นคนเกิดในยุคเบบี้บูม ซึ่งช่วงนั้น ตอนผมเด็กๆอยู่บ้านนอกนั้นแค่อาหารเข้าปากอิ่มไปวันๆนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแม่พ่อแม่ก็ไม่เคยจัดการวันเกิดให้ผม ดังนั้นผมไม่รู้สึกเรื่องสำคัญเรื่องการจัดงานวันเกิดแต่คนสมัยใหม่นี่ไม่ได้นะลูกเต้าเนี่ยโอ้โหวันเกิดต้อง Happy Birthday กัน แต่ที่ผมพูดถึง Happy Birthday ของท่านทักษิณนั้นเพราะท่านทักษิณ และยิ่งลักษณ์เป็นนักการเมืองที่สำคัญและถูกกระทำจากอำนาจเผด็จการ ตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุด ดังนั้นคุณพิธาอยู่ในฐานะเดียวกัน แม้ว่าคุณพิธาจะยังไม่ได้ลี้ภัย และอาจจะไม่ได้ลี้ภัย แม้ว่าจะถูกอำนาจกระทำการ เป็นอำนาจเผด็จการนี่แน่นอนครับ ผมก็อยากจะให้กำลังใจคุณพิธา เพราะคุณพิธาเป็นผู้นำทางการเมืองรุ่นใหม่ ที่ก้าวขึ้นมา แล้ว มีข้อเสนอที่ดี อันนี้ต้องพูดกันให้ชัดๆการเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เสนอแก้112นี่ดีครับและผมสนับสนุนเต็มที่ แต่ถ้าท่านถามบอกเอาแล้วไปเชียร์เพื่อไทยทำไมคนละเรื่องนะ ไอ้นั่นเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองที่มันไม่มีทางเลือกอื่น ดังนั้นการตัดสินใจในสถานการณ์1-1เนี่ยเราต้อง ได้ไปฝ่ายประชาธิปไตยต้องได้ประโยชน์ที่สุดแม้จะไม่ได้ถึง100ก็ต้องได้50 60แม้กระทั่งไม่ได้เลยก็ต้องไม่ให้เผด็จการมันกิน40ก็ต้องเอา30ก็ต้องเอา แล้วเพื่อที่จะนำไปสู่ชัยชนะที่มากขึ้น ดังนั้นเรื่องของพิธาที่ผม ต้องพูดกับท่านวันนี้และก็มาพูดถึงวันเกิดของท่านคือวันที่5กันยายนเนี่ย ผมถือว่าท่านพิธา ถูกกระทำจากอำนาจเผด็จการ เริ่มนับหนึ่งที่ได้เสียงข้างมากก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะวังไม่เอาที่ผมก็บอกกับท่านมาตั้งแต่ต้นนี่คือข้อความเป็นจริง วังไม่เอาวังก็ ส่งสัญญาณมาแสดงออกที่สว ดังนั้นการวิเคราะห์สถานการณ์ที่ผมคุยกับท่านไม่ใช่ว่าผมไม่อยากให้พิธาไม่อยากให้พิธาเป็นนายก แต่กำลังบอกความจริงของการเมืองไทยว่ามันเป็นอย่างนี้ และเป้าหมายสูงสุดที่ผมบอกว่าวันนี้เพื่อไทยกับก้าวไกลจะขัดแย้งกันยังไงให้เขาขัดแย้งกันเขาเป็นพรรคการเมือง แต่ว่าขบวนการประชาธิปไตยของประชาชนนี้เราอย่าขัดแย้งกัน ดังนั้นผมจะพูดสิ่งนี้มาตลอด และก็พยายามจะให้กำลังใจ ให้พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยนั้นจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน แต่เราไม่ใช่มีอำนาจจะไปกำหนดได้นี่ครับเมื่อทำไม่ได้ก็ทำยังไงได้ ดังนั้น วันนี้เพื่อนเพื่อนที่ มีความเห็นเข้ามากับผมหรือมีความเห็นระหว่างกันในประเทศไทยขอฟังผมสักนิดเถอะครับว่า พรรคการเมืองเนี่ย วันนี้เขาขัดแย้งกันวันข้างหน้าเขาอาจจะรวมกันเป็นพรรคการเมืองก็ รวมกันเป็นรัฐบาลก็ได้ นะครับ แต่ที่สำคัญอย่าให้ประชาชนที่อยู่ในขบวนการประชาธิปไตยสองฝั่งซึ่งผมถือว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยนี้ไม่ว่าจะเสื้อแดงหรือเสื้อส้มเนี่ย เราอยู่ในขบวนประชาธิปไตยร่วมกัน แล้วนี่ถ้าไม่ใช่เป็นมิตรสหายก็ต้องถือว่าเป็นแนวร่วม ชัยชนะการต่อสู้เพื่อไปสู่ ประชาธิปไตยนั้น สิ่งสำคัญอันแรกคือ ต้องขยายแนวร่วมให้กว้างครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่เสนอความเห็นโดยเฉพาะ ทัวร์ลงผมนี่นะ ฟังผมไว้นะ ผมเนี่ยไม่ใช่คนอ่อนหัดนะ ที่อ่านความเห็นของท่านแล้วผมจะเป๋ไปทางนู้นทางนี้ผมมีหลักของผม ดังนั้นใครที่เขียน ความเห็นเข้ามากระแทกผมและเพื่อให้เกลียดกันกับเพื่อไทยหรือเกลียดกันกับก้าวไกลนั้น ผมถือว่าคนเหล่านี้ ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ว่ามีลักษณะสองอย่างคือหนึ่ง เป็นผู้ไร้เดียงสาทางการเมือง มองไม่เห็นทิศทางหลักของการต่อสู้ กับสอง ไม่ใช่ไร้เดียงสาฉลาด แต่เป็น I.O. ของเผด็จการซึ่งเขาทำหน้าที่ของเขาตลอดครับ ดังนั้นขอให้ท่านเข้าใจอย่างนี้ เอาเถอะท่านจะเขียนมาด้วยเจตนาดีอะไรก็แล้วแต่ท่านจะเชื่อก้าวไกลท่านจะเชื่อเพื่อไทยอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ามาลักษณะบูลลี่หรือกล่าวร้าย ผมกล่าวร้ายใครก็ตามทีที่ขณะนี้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเจอทั้งสองคนเจอทั้งสองฝั่งเนี่ยนะ ผมถือว่าหนึ่งถ้าเป็นมวลชน ก็เป็นภาระหน้าที่ผมที่จะต้องทำงานหนักขึ้น ในการพูดคุยกับท่าน เพื่อไม่ให้ท่านไร้เดียงสาเพื่อให้ท่านยกระดับเป็นผู้บรรลุนิติภาวะทางการเมืองมองให้เห็นถึงขบวนการการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเรายังไม่ถึงจุดหมาย นะครับ กับอันที่สองผมก็จำแนกแยกแยะบางคนเนี่ย ผมเขี่ยทิ้ง เพราะดูสำเนียงดู body language ต่างๆแล้วน่าจะเป็น I.O. ทหาร I.O. เผด็จการ ดังนั้นเรื่องของคุณพิธาที่ผมจะคุยกับท่านวันนี้นั้น ผมขออวยพรให้คุณพิธามีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจในการต่อสู้ และขอให้ มีทิศทางร่วมกัน นะครับในการประสานพลัง ประชาธิปไตย แม้ว่าท่านจะอยู่ในฐานะหัวหน้าพรรค ก้าวไกล อาจจะขัดแย้งกับเพื่อไทย อันนั้นเป็นบทบาทของท่านในสภา แต่ว่าบทบาท ประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้น เราต้อง ร่วมกันนะครับในการที่จะ สามัคคีมวลชนขยายแนวร่วมให้กว้างขวางที่สุด ในการเดินหน้า ในความขัดแย้งนั้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องทะเลาะกัน แต่ในความขัดแย้งนั้นในหมู่มวลชนนั้นเราต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์กันให้ดี ดังนั้นในวันเกิดพิธาวันปีนี้ผมอาจจะมาอวยพรช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะผมก็จำความวันเกิดใครไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับ จำได้แต่ตัวเองตัวเองยังบางทีถึงวันเกิดยังลืมไปเลยครับ ก็ขอให้คุณพิธานี้มีกำลังใจในการต่อสู้แล้ว ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทย ไม่ใช่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ เห็นความสำคัญของคุณพิธา คุณมดดำเนี่ย จริงๆเขาเป็นแฟนคลับเพื่อไทยเลยนะ เพราะพ่อเขาคุณสุชาติตันเจริญแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกับคุณโอ๊ค ผมก็นับถือน้ำใจเขาว่า เขาไม่ได้ถือฝักถือฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเป็นสื่อเขาก็จัดวันเกิดให้คุณพิธา มีขนมเค้กนะครับ เตรียมมา2 ชิ้นเลยนะ อันหนึ่งก็มีตุ๊กตาพิธาน่ารักอีกอันหนึ่งอย่างเงี้ยครับ นะ Happy Birthday คุณพิธาล่วงหน้าจากรายการแฉค่ะนี่เขาเป็นเจ้าของรายการที่ชื่อแฉค่ะคำอวยพรจากมดดำคือตัวแทนจากประชาชนเลยค่ะ นะครับนี่ภาพผมไม่ได้เอาคลิปเข้ามาทั้งหมดนะครับ จริงๆอยากจะเอามาแต่มันจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ แล้ว เค้กวันเกิดอีกอันหนึ่งเป็นรูปพิธาเลยครับ เต็มเลยใส่กล่องสวยน่ารักนะครับ ผมถือว่า นี่คือแบบอย่างอันหนึ่ง อย่างน้อยที่สุด คุณมดดำท่านไม่ใช่นักการเมืองก็จริง แต่ท่าน ก็มีความเข้าใจ นะครับ แล้วถ้าให้แล้วก็ดีก็คือ เอาละคนอาจจะบอกว่าท่านเป็นสื่อ ท่านก็แสดงออกอย่างนี้ไอ้นั่น ท่านว่าไปแต่ในการผมมองปัญหามองเข้าไปเนี่ยผมมองว่านี่คือเป็น ตัวอย่างที่ดีครับ ที่เราอย่าแตกแยกกันในหมู่ขบวนการผมเน้นนะคำว่าขบวนการประชาธิปไตยของประชาชนนี่เรายังต้องร่วมกันสู้อีก นะครับ หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวกันนะครับนี่คือ เนชั่น พิธาใส่เสื้อส้มเข้าพรรคเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุ 43 ปีแล้วครับ ยังมีเวลาอีกเยอะในการต่อสู้ชัยชนะจะถึงท่าน นะครับแต่ว่า ชัยชนะที่ว่านี้ต้องใช้ความอดทนและการสมานสามัคคีประชาชน แล้วถึงวันนั้นประชาชนจะรวมคะแนนผิดหวังจากพรรคเพื่อไทยไปลงคะแนนให้ท่านก็ถือว่าเป็นมติมหาชนนะครับ นี่ครับพิธาใส่เสื้อส้มเข้าพรรค แล้วปรากฏว่าโอ้โห ในพรรคนี่ มีประชาชนเยอะแยะนะครับคุณป้าคุณย่าคุณยาย ลักษณะมวลชนจริงๆนะครับนี่ คุณพี่คนนี้แหมเรียกคุณป้าไม่ได้นะผมอาจจะแก่กว่าเขาก็ได้นะ คุณพี่คนนี้บอกนี่คือนายกที่พวกเราเลือกมาพิธาลิ้มเจริญรัตน์นายกในดวงใจนะครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศ ที่คุณพิธา ลงมาจากพรรคคนก็มาให้กำลังใจเป็นเรื่องดีครับนี่ครับ เอาละ ท่านจะเห็นนะครับว่าภาพของพิธาเนี่ย เป็นภาพคนหนุ่ม มีความรู้ แล้วก็เป็นนักสู้ เพื่อประชาธิปไตยดังนั้นความดังของเขา ความเก่งของเขาความฉลาดของเขา เราต้องถือเป็นบุคลากร ที่สำคัญคนหนึ่ง ในกระบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ส่วนโดยส่วนตัวคุณพิธาจะเป็นยังไงในใจท่านจะสู้ต่อไปให้ถึงที่สุด พร้อมเผชิญกับความยากลำบากถูกจับติดคุกถูกยุบพรรคก็ไม่กลัวนั้นอันนั้น ขอให้กำลังใจท่านให้ท่านมองเห็นทิศทางชัยชนะ ความก้าวหน้าของประชาชน วันเกิดท่านก็ไปทำบุญครับนี่วันเกิด นะฮะ วันเกิดพิธาปีที่ 43 พาครอบครัวเข้าวัดทำบุญ นะครับ เผยบ้านนี้เกิดเดือนกันยากันทั้งนั้น แต่แน่นอนครับเมื่อเป็นคนดังนี่ ก็จะมีเรื่องจุกจุกจิกจิก ผมไม่เอามานำเสนอก็จะกลายเป็นตกข่าว นั่นก็คือ แฟน มีแฟนสวย ประเทศไทยนี่ต้องพูดกันถึงเรื่องแฟนสวยนะครับ <laughs> พิธานี่เขาก็เป็นดารานะครับก่อนที่เขาจะมาเล่นการเมือง แล้ววันนี้ผมชื่นชมเขาก็ไม่ผิดนะเพราะเขาเป็นอดีตที่ปรึกษาผมวันที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการต่างประเทศ ผมได้แต่งตั้งเขาเป็นที่ปรึกษาผมไม่เชื่อไปถามคุณพิธาดูก็ได้ ดังนั้นถ้าเขาจะประสบความสำเร็จผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะวันหนึ่งผมเมื่อครั้งหนึ่งผมเคยร่วมงานกับเขา แล้วผมไม่ทำลายเขาอยู่แล้วอยากจะสนับสนุนเขา แต่ว่าเก็บรายละเอียดนะครับหลายท่านคงรู้จักเนาะแอฟ แหมดารานี่ สมัยนี้นะครับ ชื่อก็เป็นฝรั่ง ผมเคยตั้งคำถามเหมือนกันสมัยก่อนดาราบ้านเราเนี่ยนะ มิตรชัยบัญชาเพชรราชวราช เพชรรานามสกุลทางดารา ก็ต้องซ้องคล้องตองกัน นี่ผมพูดมาแล้วก็ท่านจะบอกโอ้โหนี่รุ่นเก่าเกิกเลยเนี่ยว่าดารา <laughs> ใช่ครับ ชัยยาสุริยัน ที่ผมบอกนี่คือมันเรียกง่าย ในเวลานั้นเนี่ย ขณะที่เรามีดาราชื่อไทยนามสกุลไทยเรียกง่ายชื่อเล่นก็เรียกง่าย ตอนนั้นฮ่องกงดาราชื่อฝรั่งเกือบหมด นามสกุลก็จีนตี้หลุง อันนี้จีนแท้ทั้งคู่ เดวิดเจียง นะฮะ ผมก็นึกเอ๊ะทำไม พวกฮ่องกง ไต้หวันชื่อมันเป็นฝรั่งหมดวะ มันนึกถึงบางอ้อ เมื่อ30 ปี 50 ปีก่อนเนี่ยเขาก้าวสู่อินเตอร์แล้ว ไม่ได้หมายความว่ามีชื่อฝรั่งเป็นอินเตอร์นะ คือ ชื่อผมเคยบอกหลายทีว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่เป็นภาษาของประเทศอังกฤษนะครับ พัฒนาการ200 ปีนี้ จะว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ระบบเมืองขึ้นระบบอาณานิคมมันทำให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษามนุษย์ไปแล้ว แล้ววันนี้ เราก็มาถึงคล้ายๆฮ่องกงเมื่อ50 ปีที่แล้ว นั่นก็คือดาราคนหนึ่งชื่อแอฟ ชื่อเล่นนะ ชื่อไทยชื่อจริงชื่อทักษะออน พักสุขเจริญ โอ้ my god ชื่อก็เรียกยากภาษาไทยก็เรียกยากนี่คือพัฒนาการทางวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับดาราเนี่ยเขาต้องพยายามทันสมัยที่สุด ทันสมัยอันที่หนึ่งชื่อเล่นเป็นฝรั่งแต่ชื่อจริงยังไม่ค่อยคุ้นครับยังใช้ชื่อไทยอยู่ แต่ชื่อไทยนี่ผมบอกท่านเลยครับ ไม่ใช่ชื่อปกติ เป็นชื่อที่พระตั้ง ถ้าพระไม่ได้ตั้งคนที่ตั้ง เจ้าของค่ายดาราก็ตั้งชื่อให้มันแบบ อ่านแล้วรู้สึกสวยมากนะเนี่ยทักษะออน ไอ้นามสกุลเนี่ยพ่อแม่ตั้งอยู่แล้ว เรียกยาก จำยาก เอาละ คุณแอฟหรือทักษะออนนี้ ปรากฏว่าในช่วงวันเกิดก็มีข่าวจุกจุกจิกจิกระหว่าง พิธากับทักษะออนลงใน Facebook ลงในYouTube ออนไลน์ผมก็เก็บมาให้ท่านดู อันนี้เขาจากใน Facebook บันเทิงนะครับ บางทีก็เรียกเผลอเรียกทิมเฉยๆ เอ๊ะทำไมเรียกทิมไม่ได้เล่า ไม่คุณ คุณน้อง ไม่รู้เขาเหมือนกัน เดี๋ยวท่านไปพิจารณาเองนะครับ ได้เวลาแอปขอพูดบ้างขอพูดถึงทิมบ้าง อ้าวสวยนะ เขาเป็นดารา ดังนั้น คุณพิธาเนี่ยเขามีเมียแล้วคนหนึ่งมีลูกแล้วคนหนึ่ง แล้ว คนแรกก็เป็นดาราครับ การมีเมียดารานี่ไม่ได้ผิดนะต้องเข้าใจก่อน แต่ว่า ผมว่าใครก็ชอบคนสวยทั้งนั้น แล้วดาราเนี่ยไม่ใช่ว่าคนไม่ได้เป็นดาราไม่สวยนะครับ แต่คนเป็นดาราเนี่ยพอมีชื่อเสียงเข้ามันเหมือนกับว่าเขาเรียกออร่า แสงมันออกทำให้สวยมากขึ้นครับพอออกทีวี รู้สึกสวยมากขึ้นทีมพิธาแกล้งด้วยตัวเอง แล้วเวลาดาราพูดเนี่ยเขาต้องมีเสียงอ่อนเสียงหวานนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าว ว่า น่าจะเป็นคู่มั่นคู่หมาย แต่ ก็อย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบ คือ คุณแอฟเนี่ยถ้าสมัยก่อน สมัยผมหนุ่มๆนะ ย้อนหลังกลับไป50ปีเพราะว่าวันนี้ผม70แล้วเนี่ยนะ ย้อนหลังกลับไป50ปีเนี่ย ภาษาที่คุณแอฟพูดถึงพิธาเนี่ย เป็นภาษาที่ เรารู้สึกว่ามันจักกะจี้นะ จักกะจี้ แม้แต่ดารา สมัยโบราณที่ผมพูดถึงเพชรราเนี่ยเขาดังมากนะช่วงนั้น เพชรราคุณยายอมราอัศวรนนท์คุณยายรัตนาพรคุณยายภาวนาชนะจิตพวกนี้แก่มากแล้วนะครับแล้วก็บางคนอาจจะเสียชีวิตไปแล้วในสมัยนั้นเขาก็ไม่พูดกันอย่างนี้นะเขาต้องมีท่าทีรักนวลสงวนตัว <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ฟังแล้วจักกะจี้ ผมเลยถือโอกาสนี้เก็บรายละเอียด ให้ท่านได้เห็น ชีวิตสมัยใหม่ ว่า พิธาเขามีเสน่ห์ยิ่งวันนี้ อย่าลืมพิธานี่เขามีสตังค์นะ พ่อเขามีฐานะ เขาถึงได้เรียนเมืองนอก เอาละเก่งยังไงก็เรียนดีฮาร์วาร์ดถ้าไม่มีตังค์ฮาร์วาร์ดก็เจอแต่ฮาเวตเท่านั้นฮาวัดหาวัดเท่านั้นเองไม่มีสตังค์ไปเรียนได้หรอกครับเก่งยังไงก็ไปไม่ได้ถ้าไม่มีตังค์ ดังนั้นเขามีความพร้อม ในการมีฐานะ แล้วเข้ามาเป็นนักการเมือง แล้วมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสเป็นนายก ส่วนจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็น ผู้หญิงนี่บางทีก็อาจจะคิดน้อยก็ได้นะแต่จะไปว่าเขาคิดน้อยก็ไม่ได้เขาบอกก็รักจริงอ่ะ ก็รักจริงก็เป็นอย่างนี้ต้องเป็นกัน อันนี้แล้วแต่เรื่องนี้ผมแก้ให้มันมีสีสันเท่านั้นเอง แต่วันนี้ก็คือ ให้กำลังใจพิธาในโอกาสวันเกิด Happy Birthday นะครับแล้วก็ให้เก็บรายละเอียดครบถ้วนลองฟังสิ่งที่ คุณแอฟพูดถึงพิธาหน่อยนะครับ
ค่ะเพราะทุกคนก็รับรู้ว่าแอฟกับคุณทิมเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว อันนี้คือโดนดุมาว่าไม่ควรจะเรียกชื่อเฉยๆ คือรู้จักกัน10กว่าปีเกือบ20แล้วมั้งคะ ก็บางทีเราก็เผลอคุณทิมนะคะ
แสดงว่าคนเดียวในใจที่
ให้อุ้ยรุ่นนี้ไม่มีปิดบังแล้วค่ะ
<laughs> ก็คือรอ approve ให้มันก้าวต่อไปใช่ไหมคะแม่
เอามี approve ด้วย
เขา approve นะ
โอ้ ไม่ใช่แม่เหรอไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่แอฟเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวรอเขา approve
ฟังดูน่ารักดีนะครับ รุ่นนี้ไม่มีปิดบังล่ะค่ะ <laughs> ผมนึกบอกว่าย้อนหลังกลับไปเมื่อผมหนุ่มๆนี่ ถ้าผู้หญิงคนไหนพูดอย่างนี้นะ แม่ไล่ตีตั้งแต่หัวตลาดยันท้ายตลาด แต่โลกสมัยใหม่เป็นโลกแห่งความเท่าเทียม ผู้หญิงกับผู้ชาย เสมอภาค ไม่ต้องแสดงอาการอย่างที่เราเรียกว่าจารีตนิยม ต้องรักนวลสงวนตัวกว่าจะเปิดได้อีกพักใหญ่ ก็เก็บรายละเอียดมาให้ท่านดู ส่วน ท่านจะเห็นว่าเอ๊ะทำไม ภาพของคุณแอฟไม่ตลอดนะอยู่นิ่งๆอันนี้เป็นเงื่อนไข ทางข้อกฎหมายนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยมันไม่ได้ทำรายการข่าวดารา ผมไปยืนจากช่อง3เข้ามาช่อง3เขาก็ไปเก็บมาจากคนอื่นอีกทีหนึ่งที่เขาสัมภาษณ์เนี่ยนะครับจากช่องอื่นๆ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ ขอขอบคุณที่ผม เอาคลิปท่านมานะฮะขอบคุณช่อง3ด้วย แล้วก็ เราใช้วิธีการภาพนิ่งแล้วมีเสียงนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละครับเพื่อให้ท่านรู้ ก็ ขอให้คุณพิธามีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังใจ นำการต่อสู้ปีหน้าผมก็จะอวยพรท่านอีกวันที่5 กันยายน